สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับ วันนี้นะครับผม มีแฟนคลับ FC ครับผม ทักมาถามนะครับ ว่าอยากจะดูมีดแรกของจารย์ตี้อะครับ กรีดผ่าแล้ง วันนี้วันที่ 1 พฤษภาคม 2567 นะครับ เบิ่งเอาเจ้า มีดแรก มาถ่ายมืดจักหน่อยแหน่เด้อ ฮีโตเกือบแดกมื้อนี้นะ ครับผม ฮีโตเกือบแดก มีต้นออกต้นบ่ ต้นออกก็มี ครับผม แดกผมก็ฟ้าวแล้ว ผมฮู้โตเนาะ ผมหยอดน้ำกรดแล้ว แล้วผมก็ฟ้าวเลย เพราะว่า 43 องศามา 4 มื้อติดนะครับ มีดแรกนะครับ แล้วแต่ต้นครับ คันปลูกถี่มันเป็นจั่งซี้ครับ ปลูกถี่มันสิบ่ได้สม่ำเสมอครับ ปลูกถี่ ปลูกถี่มันสิบ่ได้สม่ำเสมอเด้ มันบ่คือพวกปลูกห่าง ตัวนี้ก็เครื่องโป ของยาบ่ฮอดเด้ ของยานี่ คำว่าถี่นี่คือ 63 ลงนี่ 63 53 43 สิถือว่าถี่นะ มันญาติอาหารกันครับ มันญาติอาหารกัน ลักษณะคนกินพาข้าว กินข้าวพาข้าวเดียวกันนะครับ บ่วงคันเดียวนะครับ บ่วงคันเดียว ติบข้าวติบเดียว ถ้วยต้มถ้วยแกงก็ติบ เบิ่งครับตัวนี้ ถ้วยต้มถ้วยแกงก็ถ้วยเดียว นั่งอยู่กันห้าคน ผู้ใดจับบ่วงนั่นได้ บ่วงได้ผู้นั้นกินแซ่บครับ ผู้นั้นกินอิ่ม นั่นแหละครับ คันมันอยู่ซุมกันอยู่นี่ครับ จำพำอยู่สิครับนี่ อันต้นนั่นต้นนี้จำพำอยู่คือดอกเห็ดนี่ ขอโทษทีครับ มื้อนี้ถ่ายกลางคืนนี่ อันนี้ก็เครื่องโปครับผม มาเบิ่งต้นนี้ครับ ขอโทษ ถ่ายกลางคืนนะ โดนเลยเด้ ผมบ่ได้ถ่ายกลางคืนนี่ อันนี้ก็เกือบเครื่องโปครับ เลยเครื่องมาหน่อยหนึ่ง ต้นนี้คือต้นที่เปลือกแตกเลยครับนี่ เห็นบ่ครับ บ่ได้ถ่ายคลิปกลางคืนมาโดนเลยเด้ อย่างมันกล้องผมเป็นรุ่นเก่าอะครับผม ตัวนี้ก็เครื่องโปครับ แต่ละต้น คันมันงามกันเนาะ คันมันงามมันอยู่ใกล้กันเนาะ สมมุติมันอยู่ใกล้กัน ตัวนี้ก็เกือบเครื่องโปตัวนี้ คันมันงามกัน มันอยู่ใกล้กันเนาะ นี่ เห็นมันบ่ออกกันบ่ ครับผม มันญาติอาหารกัน มันงำกัน มันบังแสง บัง ใบมันหนา ต้นใหญ่ๆก็บังแสงต้นน้อย บ่สมบูรณ์นี่นะครับ มันเป็นลักษณะ แม้เฮาสิขนปุ๋ยใส่ปานใดมันก็ยากอยู่เด้ เพราะว่า ครับผม เพราะว่าเฮาต้องเข้าใจข้อหนึ่งไว้ว่า พืชนี่ แม้สิหาอาหารได้ คันสังเคราะห์แสงบ่ได้ ก็บ่มีประโยชน์ครับ แล้วแต่ต้นครับ บางต้นก็ออกหลาย บางต้นก็ออกน้อย บางต้นก็ท่องโผ บางต้นก็ โอ้ พุ่น ครับผม ถามว่าเป็นแบบนี้นี่ บ่ปลื้มครับ ผมบ่ปลื้ม คันปลูกถี่ผมบ่ปลื้ม ต้องปลูกห่าง ครับผม แต่ละต้น แต่ละต้นครับ ครับผม เดี๋ยวขอถ่ายอีกจักนาทีเด้อครับ เดี๋ยวก็จะตัดละ แต่ละต้น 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 มื้อนี้เกือบนอกกลางวงมื้อนี้ครับ 43 องศาติดต่อกัน 4 มื้อครับ มื้อนี้พร้อม ผมนี่ โอ้โห ว่าจั่งใดน้อ ว่าซั่นเนาะ มีดแรกนะครับ มีดแรกนะครับนี่ แจ้งก่อนสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่ง มีดแรก มีดแรก โอเคครับผม ผมกะทำตามสัญญา FC ถามมาครับ ว่าอยากเบิ่งมีดแรกของจารย์ตี้กรีดยางผ่าแล้งครับผม มีดแรกของผมอะ ยางผมอะมันบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้หรอก ปัญหาคือยางผมอะคือ ไอ้คนเก็บ คนเฮ็ดงานซอย นั่นคือเพราะว่ายางมันหลาย คนบ่อยากเก็บซอย จ้างมา จ้างแพง สมมุติว่าได้จ้าง เขาจ้างกัน 350 แม่นบ่ครับ ผมต้องจ้าง 500 พุ้นเด้ เขาก็สิมา ต้นหนึ่งสามโป สี่โป สมมุติว่าสวนหนึ่ง 1,100 นี่ก็เท่ากับยาง 2,000 ต้นน่ะ เพราะคนสวนอื่นเขาโปเดียวจั่งซี้ เห็นบ่ครับ ต้นละโป ต้นละโป อย่างมากอะ ให้โป สองโปจั่งซี้ แต่ของผมขึ้นหลักสองโปขึ้น รวมแล้วกับ โอ้ย 1,100 นี่ก็เกือบ 3,000 นี่แหละครับ คันนับโป ว่าโปละต้นนี่ก็ได้ มันเสียเวลาหลายอะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ